ที่ Takayama นี่นะครับ
ครับผม
ผมว่านักท่องเที่ยวเมืองไทยต้องมากันเยอะมาก เพราะว่าขนาดแผนที่เนี่ยยังมีภาษาไทยเลย รู้สึกว่ามันสะดวกสะดวกขึ้นเยอะในการเดินทาง
อ่า แล้ววันแรกเราก็งงและมั่วอยู่ตั้งนานนะพี่
ใช่ เราก็มัวแต่ดูภาษาญี่ปุ่น
ครับผม
เพราะมีความรู้อยู่บ้าง จากการกินมาม่าและดูโดเรมอน
เออ
<laughs> แล้วก็เช้านี้เราก็จะไปตลาดเช้ากัน ชื่อตลาดเช้าจินยะมะเอะ
อ่าเรายังอยู่ที่ Takayama นะครับ ตอนนี้เราปั่นจักรยานเลียบคลอง และเนี่ยคลองบ้านเขามาแตกต่างจากบ้านเรานะครับ คลองบ้านเขานี่มีปลาคาร์ฟนะครับ
อ่า
เป็ดว่ายน้ำในคลองอย่างที่ว่ากันเลยนะฮะแตกต่างจากคลองแสนแสบบ้านเรามากนะฮะ
นะ
แค่น้ำกระเด็นโดนส้นเท้าเนี่ยอาจจะเน่าเป๊ะได้ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานสะพานหนึ่งนะครับ
เออ
น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่หนึ่งเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ประวัตินะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
อ่า
ครับผมนะเดี๋ยวเจอกันว่าต่อไปจะมีที่ไหนเด็ด แล้วเดี๋ยวเราถ่ายมาฝากครับผม ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดเช้ามิยากาวะนะครับ
นะ
ที่นี่เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยง ตื่นกันให้ทันนะครับ ถ้าที่นี่พลาดไปนี่ก็เขาเรียกว่าพลาดไฮไลท์ไปเลยเดี๋ยวเราจะลองดูว่าที่นี่มีอะไรเด็ดแล้วอะไรอร่อยบ้าง
อ่า
มื้อแรกของเรานะครับมาลองไข่หวานร้านนี้ดูก่อน
ฮะ
ราคา สามร้อยห้าสิบ เยนนะฮะ
อ๋อ ก็ ไงบ้างพี่รสชาติเป็นไงบ้าง หวานเหรอเปรียบเทียบด้วยกับอะไรบ้างครับพี่
มัชเมลโล่
เหรอ
มัชเมลโล่ย่าง
ตกลงมันคือมัสเมลโล่ญี่ปุ่นนะครับ
อืมฮะ
ใช้ไข่ขาวแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งเขาเรียกว่าโอวาระ ชามาเทน
อ่ามันหวานไปนะ
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านน้ำผึ้งนะครับในในตลาดที่เดิมนะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูเพราะว่าน้ำผึ้งบ้านเขาจะต่างจากบ้านเรายังไงบ้างนะ
อ่า
Thank you อืม
เป็นไง
มันหวานมันกว่า แล้วมันก็มีความ ความกรึบอ่ะให้อ่ะให้ท่านท่านผู้ชมลองชิม <laughs> อร่อยไหมครับท่านผู้ชมอืม
อื ม
อร่อยอ่ะ
อูไม่
อูไม่
อันนี้อะไรครับสาวๆรสชาติเป็นไงต่างกับฟูจิที่บ้านไหมพี่
มิโซะซุป อร่อยกว่ามากอร่อยกว่ามาก
รวมกัน
กินอะไรก็จะอร่อยขึ้น
เออ
โอ้
เค็มปี
ไอ้มันไม่อร่อยจริงๆมันดีกว่าที่เรากินที่บ้านเราเยอะครับ
จริงเหรอ ต้องฉีกซอสไหม
ไม่ต้องฉีกไม่ต้องฉีก อ่า ตลาดมันมีแต่ของแห้งฮะเราเดินมาริมน้ำแบบโอ้โหชิลมากเลยข้าวเข้าวยังไม่ได้กินเลยโดนของแห้งก็อิ่มแล้ว
ฮะ อ่า เออ อ่า
เออที่นี่นะมันมีอีกตลาดหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูสะพานแดงเฮ้ยมันจะมีของอะไรให้มันหนักท้องหน่อยไหม
อืม อ่าไป
รู้สึกว่าพี่ต่อจะไม่ไหวแล้วนะครับหิวหิวแล้วอ่ะพอดีมันมีพวกเนื้อย่างเสียบไม้กลิ่นมันเตะจมูกครับเบรกเอียดหัวแทบทิ่มไปลองเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลา
เออ กลิ่นหอมเออ อ่าไปได้ปะ
อืมอันนี้นะครับมันเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะฮะ
อื
อืมแต่กระดาษกลิ่นแมงสาบมาก
ม
อุตส่าห์ทำอย่างดีมันพลาดเลยตรงหีบห่อนี่แหละ
ของพี่เป็นหมูนะครับ
แล้วกระดาษพี่อะเหม็นไหมกระดาษเหม็นไหม
หมูก็อร่อย กระดาษพี่ไม่เหม็นนะสงสัยคนละแบบ
ไม่ได้ไอเนี่ยแมงสาบเป็นที่นอนแมงสาบ
เออ
นี่คือคุณไม่ดมกลิ่นอาหารแต่คุณดมกลิ่นอาหาร
โหมันมันเตะจมูกเหมือนกันฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอตลาดแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดตอนเช้าจินยะมาเอะนะครับตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วนะ
ฮะ มันเหมือนตลาดสดมากกว่านะฮะ
มันเป็นตลาดสดครับเมื่อกี้ที่เราไปคือตลาดแห้งนี่คือตลาดสด
อ๋อ อ่า
อ่าตลาดใกล้วายแล้วนะครับเขาเรียกว่าปิดเลยดีกว่า
ครับ อืม
ก็เลยไปซื้อองุ่นเขาองุ่นที่นี่เมื่อกี้ลองชิมดูรสชาติแปลกกว่าเมืองไทยมาก
แปลกไงฮะ
มันเคี้ยวไปครั้งแรกนะครับที่เปลือกนะครับมันจะหวานแบบหวานคนละอย่างกับองุ่นอะแล้วเคี้ยวไปเรื่อยมันจะเปรี้ยวส่วนเนื้อมันจะเป็นแบบหนึบๆฮะ
อืม
เหมือนเจเล่
แต่ตรงเนื้อมันอาจจะแบบนุ่มๆนุ่มๆแบบหยุ่นๆนะครับต้องดูดเอาเม็ดออกมาก่อน
อ่า ตกลงมาดีไม่ดี
มันดีมาก มันจะแบบเหนียวๆแบบ
เปลือกมันเปรี้ยวอ่ะ
จากหวานเสร็จกลายเป็นเปรี้ยวขนาดเนี้ยครับแค่ห้าร้อยเยนเท่านั้นเอง
เจ็ด
แล้วแถมเมื่อกี้ตลาดจะปิดแล้วเขาก็เลยเพิ่มให้อีก
จริงเหรอ
ช่อหนึ่ง
โบะลงมานะ
อ่าจบจากตลาดมาเมื่อกี้นะครับเราก็มาหาร้านอาหารทานซะหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาจะขายเนื้อฮิดะที่ดังอยู่ที่นี่นะครับมันมีหมดครับเนื้อไก่ฮิดะแต่ว่าเนื้อนี่แหละเยอะที่สุดในร้านมาเจอร้านเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือมีตัวปลาไหลเป็นมัสคอตอยู่หน้าร้านนะเข้าไปดูเมนูเป็นข้าวหน้าปลาไหลเลย
ครับผม อืม อ๋อ ก็คือเป็น ปลาไหลฮิดะ
ไม่รู้ฮิดะหรือเปล่าเออลองมาทานดูว่าปลาไหลร้านเนี้ยอร่อยหรือเปล่าให้สังเกตสะพานสีเขียวนะครับร้านจะอยู่หัวมุมเลยลองมาชิมได้โอเคลองมาดูหน้าร้านกัน
เออ
มีใครอยู่ไหม ดูตามในเมนูนะผมพวกผมลองเป็นพวกเซตดูเพราะราคามันไม่แรงมากเท่าไหร่มันจะมีปลาไหลตามฤดูกาลด้วยเอาเอาเอาธรรมดาก่อน
อืม อ่ะฮะ ถามว่ามันแพงไหม
แพงกว่าในในในประเทศไทยขายไหมถูกกว่าครับถูกกว่าแน่นอนเพราะเวลาไปกินในในเมืองไทยโอ้โหชาร์จกระจายฮะเออนะ
อ๋อถูกกว่า อ๋อ เช็ด
หน้าตาก็ผ่านแล้วนะฮะแต่ขอมาชิมเนื้อปลาก่อน
ฮะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพูดกับผมหน่อยสิครับ
<laughs>
ต้องฉีกซอสไหม
ไม่ต้องฉีกบางร้านถ้าทำไม่ดีเหม็นคาวมาก
อ๋อ
อันนี้ไม่มีทั้งกลิ่นคาวแล้วก็ปลาก็สดแล้วกรอบมันฉ่ำหวานมากกับเครื่องเคียงนะผมว่า
ครับผม เยี่ยมเลยอะ
มันตอบโจทย์แล้วอร่อยจริงเฮ้ยหายไปไหนอะเฮ้ย
ต้องขอบอกก่อนว่าไม่เคยกินปลาไหลมาก่อน ก็ขอลองเลยแล้วกัน
อ่ะเข้าปากเลย
นี่คือครั้งแรกเลยที่กินปลาไหล ปลาย่างหนังเขากรอบแล้วเนื้อเขานุ่มมาก มันฉ่ำซอส ไม่เค็มจนเกินไป อร่อยมาก
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาไหลสั่งอันนี้ได้ข้างในมันจะเป็นเนื้อของตรงขาปูอะค่ะเห็นเขาเขียนไว้นะ
อืม เหมือนปูจ๋าป่ะปูจ๋า
อูไม โออิชิ
อูไม่อูไม่
เรกาโตโกไซมา โอ้โห ร้านนี้อร่อยมากครับผมกรอบหอมนุ่มไร้กลิ่นคาวให้สิบเลยนะ
ฮะ ผ่านการฉีกซอสของคุณไปได้เลย
ไม่ต้องฉีกซอสอีกต่อไป
ครับผม
พิเศษนะครับวันนี้เราจะเช่ารถไปเที่ยวกันแต่ว่าผมจะพกจักรยานไปสักคันหนึ่งด้วยเราไปดูวิธีการเช่ารถกันก่อนดีกว่า
พี่เดี๋ยววันนี้เราจะเช่ารถไปเที่ยวไหนกันพี่
ชิราคาวาโกะครับ เป็นบ้านที่ว่าเขาได้รับว่าเป็นมรดกโลกครับคามันจะลาดเอียงเวลาหน้าหนาวเนี่ยหิมะจะไม่เกาะจะไม่เกาะบนหลังคา
ครับ
มันก็จะลาดเอียงไหลลงมา
อ๋อ ไม่แล้วทำไมเราต้องเช่ารถไปด้วยพี่ถ้าเรานั่งรถไปได้ไหม
นั่งรถไปได้ครับ แต่พอคำนวณแล้วเนี่ยเรามาหกคนเนี่ยเช่ารถไปเนี่ย
คุ้มกว่า
อืม
คุ้มกว่า
แล้วเช่ารถเสร็จเนี่ย
เออคืออะไรบัสอ่า
ต้องมาคืนก่อนสองทุ่มใครขับก็ต้องเอาพาสปอร์ตนั้นไป
ถ้าไปกับขี่ด้วย
ขับสองคนก็ใช้สองคนแล้วก็ไปขับขี่นะ
ต้องมีใบขับขี่นานาชาติใช่ไหม เดี๋ยวคันนี้จะเป็นคันที่เราใช้ไปใช่ไหมครับคุณเก้ครับ
โอ้โหดีมากเลยฮะอย่างนี้อยากจะจัดจักรยานสักสองคันสามคันเลยนะฮะที่นี่เขามีกฎนะครับจักรยานหนึ่งคันก็เท่ากับผู้โดยสารหนึ่งคนถ้าเราจะเอาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะคิดตามจำนวนคนเพราะฉะนั้นเราจะแอบไป จักรยานเราเล็กกระปิดเดียวเอง ไกด์ต่อครับตกลงมันยังไงบ้างเรื่องรายละเอียดก่อนจะเช่ารถเนี่ยต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ
เราต้องมีก่อนอย่างแรกเลยสำคัญมากก็คือใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศมาไปทำได้ที่จตุจักร
อืม
ที่เดียวเลยเหรอพี่
ที่เดียวเลยครับ ก็คือเอาเงินไปทำอ่ะเอาเงินไปซื้อมาเนี่ยก็คือเหมือนว่าเรามีใบขับขี่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วเราก็สามารถจะไปยื่นเรื่องขอใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศได้ แล้วเราก็สามารถจะไปได้ผมดูดูแล้วเนี่ยเกือบทั่วโลกเลย
อืมงั้นเลยเหรอพี่ราคาค่าเช่ารถนี่เท่าไหร่พี่คันเนี้ย
ใช่ รวมภาษีแล้วก็หนึ่งหมื่นห้าร้อยเยนครับผม
แต่อยู่ที่รุ่นของรถด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่แพงนะ
ใช่ครับขนาดของรถด้วยสี่ที่นั่งหกที่นั่ง
ครับผม
วันนี้เราเช่ารถหกที่นั่ง
งั้นถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปซิ่งกันเลยดีกว่านะ
ได้ครับ
นี่
อ๋อให้ไปเข้า
อืม มาดูดิ
ตกใจนึกว่าทำอะไรผิดไม่เคยแบบเอ้ยจับเลยกันว่าขนมพุ่งเนี่ยเกือบใส่หน้าคนขับเลยอะ
ดูดูดูข้างหน้าก่อนจะไปซ้ายขวา
เราก็ไม่รู้นะฮะ
ไปดูดูเฮ้ยเก้พี่ปัดน้ำฝนนะพี่
เฮ้ย
กีฟุ
มันขึ้นไปทางไหนนะขวาขวาพี่
โทยาม่า
มาถึงแล้วชิราคาวาโก ใจโอ้นี่มันอย่างดินแดนใน Lord of the Ring เลยนะครับเนี่ย
ครับ เฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นคุณช่วยเก็บดาบซามูไรของคุณก่อนได้ไหมครับ
ฮะ อ๋อไม่ใช่ครับรีโมทครับเอามา
<laughs>
ว่าแล้วก็เอาจักรยานลงมาเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วเข้าไปดูในหมู่บ้านกันว่าคลาสสิกแล้วก็ เจ๋งขนาดไหนนะ ครับผมนะตรงนี้นะครับเป็นสะพานของชิราคาวาโกนะฮะใครที่มาที่นี่หรือขับรถมาเนี่ยไม่ใช่ไปจอดตรงหมู่บ้านนะครับมาจอดให้ถูกที่นะจะได้เดินชมให้ทั่วหมู่บ้านเลยนะ
ฮะ ครับ อืม
ตอนนี้ขอพวกเราถ่ายรูปก่อนเพราะมันหนาวมากเลยจะได้เดินเข้าไปนะ
ได้ครับผม
โอเคครับโอ้ย ข้างในนี่นะฮะเมืองนี่โบราณแต่ไม่รู้โบราณขนาดไหนนะจุดสังเกตชัดๆเลยคือหลังคาเนี่ยประหลาดกว่าที่ไหนเลย
อืม
แต่เจ๋งมากครับผมดูซิมันจะมีไฮไลท์พิเศษอะไรอีกหรือเปล่านอกจากหลังคากันหิมะเนี่ยครับผม อ่าที่พอรู้มานะครับหลังคาประเภทเนี่ยถึงแม้จะกันหิมะได้มีประโยชน์นะอยู่ได้ถึงยี่สิบปีแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนนะฮะก็สามสิบล้านเยนนะฮะ
ฮะ ครับ <laughs> ไปซื้อบ้านใหม่เถอะ
ซื้อบ้านใหม่คุ้มกว่าครับ
<laughs>
ตอนนี้เท้าผมอะทำได้อย่างเดียวคือเนี่ยปั่นจักรยานเพราะชีวิตผมคือจักรยานแล้วครับ
นี่เราเดินมาตั้งนานแล้วนะ ไม่มีถังขยะให้ทิ้งเฉพาะเบนโตะเลยอ่ะ
อืม เออเมื่อกี้น่ะไปทิ้งแล้วยังบอกให้เอาออกมา
ทิ้งแค่กระป๋อง
เออ
แต่เราต้องแอบทิ้งในห้องน้ำ
บ้าบอคอแตกสิ้นดี
จบทริปแล้วนะกลับที่พักก่อนนะครับฝนเริ่มตกแล้วนะไปหาอะไรทานร้อนๆนะแล้วก็อาบน้ำให้สบายพรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นคอยติดตามชมว่าเราจะไปไหนนะ
ครับผม
มันแน่นอน
ฮีแมน